แนวโน้มพายุลูกที่ 6 ก่อตัว เส้นทางร่องมรสุมขณะนี้ โอกาสของหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัว แนวโน้มฝนน้อยหรือมากในช่วงนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์พิพรลุงพลาชัยทาง Facebook วันอังคารที่ 15 กรกฎาคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตาม พื้นที่เสี่ยงฝนในบางจุดบางพื้นที่ และแนวโน้มฝนในช่วงนี้ โอกาสของการก่อตัวของพายุลูกที่ 6 จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ แน่นอนว่าในช่วงนี้ตลอดทั้งช่วงเลยนะครับ ตั้งแต่ในวันนี้ 15 กรกฎาคมถึง 20 กรกฎาคม ปริมาณและการกระจายตัวของฝนลดลงชัดเจนเลยนะครับ ไม่ใช่ลดลงในบางภาค ลดลงในทุกภาคทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ แต่ใช่ว่าจะไม่มีฝนตกฟ้าคะนองเลยนะครับ อาจจะมีฝนเป็นบางจุดของบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานทางตอนบน รวมถึงภาคตะวันออกแนวรับลมมรสุมนะครับ เนื่องจากแนวร่องมรสุมในขณะนี้ก็ยังคงอยู่ฝั่งบนนะครับพาดผ่านบริเวณพื้นที่เมียนมาทางตอนบนภาคเหนือทางตอนบน ประเทศลาวทางตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนามทางตอนบนดังนั้นแนวร่องมรสุมอยู่ฝั่งบน พื้นที่ฝนโดยส่วนใหญ่ความชื้นโดยส่วนใหญ่จึงอยู่บริเวณพื้นที่ฝั่งบน เมฆลอยอ้อมไปอ้อมมาไม่ต้องสงสัยนะครับว่าไปไหน ไปสู่แนวร่องมรสุมหลังจากเคลื่อนตัวเข้าสู่แนวร่องมรสุมแล้วปัจจัยได้ ก็ทำให้เกิดบริเวณพื้นที่ดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมแอดมินบอกว่าฝนลดลงอย่างนั้นอย่างนี้แล้วทำไมฝนจึงตกดีจังบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานทางตอนบนเนี่ยตกไม่หยุดเลยวันนั้นก็ยังตกวันนี้ก็ยังตก บอกว่าฝนจะลดลงวันนั้นวันนี้ไม่เห็นลดลงเลย ก็ตามที่แอดมินเคยบอกไว้ทุกครั้งนะครับว่าเป็นแนวร่องมรสุม ดังนั้นฝนจึงตกดีกว่าบริเวณพื้นที่อื่นๆ ถ้าแนวร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนฝั่งล่าง แน่นอนนะครับว่าฝั่งบนฝนก็จะลดลงแต่เป็นช่วงเป็นฤดูของในช่วงของการเลื่อนขึ้นไปปกคลุม บริเวณพื้นที่ฝั่งบนของแนวร่องมรสุมเป็นเช่นนี้ในทุกๆปีนะครับใครจะบอกว่าในช่วงนี้ฝนไม่ลดลงบริเวณพื้นที่ฝั่งล่าง เป็นไปไม่ได้นะครับ ฝนลดลงในทุกปีอยู่แล้ว จะตกมาช่วงแรกของการเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ พฤษภาคม หลังจากนั้นมิถุนากรกฎาคมสิงหานะครับ บางพื้นที่ก็เลยไปจนถึงสิงหาปลายเดือนเลยนะครับ บางพื้นที่มากันยาเลยนะครับ ต้นกันยาก็เคยมีเป็นบางปี เป็นบางจุดบางพื้นที่นะครับใช่ว่าฝนจะตกดีเหมือนกันทุกพื้นที่นะครับ แนวร่องมรสุม ตามที่แอดมินได้บอกไว้แนวร่องมรสุมอยู่ฝั่งบน ดังนั้นฝนจึงตกดีเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งบนนะครับ ท่วมแล้วท่วมอีก ท่วมแต่บริเวณพื้นที่เดิมๆจุดเดิมๆนะครับ พื้นที่ฝั่งล่าง รอฝนแล้วรอฝนอีก รอแล้วรออีก เมฆลอยอ้อมไปอ้อมมา แต่ฝนที่ตกจริง เท่าเยี่ยวแมงแคง เท่าเยี่ยวจักจั่นเจอมากับตัวแล้วนะครับ ฝนตกเท่านี้จริงๆ ไม่พอได้รับน้ำ ไม่พอได้รับเนื้อในการทำเกษตรกรรมเลยในช่วงนี้ รอฝนก็รอจนเหงือกแห้งนะครับฝนไม่มาสักทีเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่ในช่วงนี้ยิ่งแนวโน้มฝนลดลงอีกนะครับดังนั้นปัจจัยของฝนจึงลดน้อยลงไปอีกนะครับช่องไหนจะบอกว่าฝนเยอะช่องไหนจะเตือนว่าฝนเยอะทั้งเพจทั้งเฟซทั้ง YouTube อย่าไปเชื่อครับช่วงนี้ฝนน้อยครับผมฝนลดลงอย่างชัดเจนเลยครับ จะมาอีกครั้งก็โน่นช่วงใกล้ๆปลายเดือนหลังวันที่20นะคือวันที่21กรกฎาคม โมเดลยังอีกไกลนะครับดีไม่ดีอ่ะช่วง21กรกฎาคมโมเดลหายอีกฝนหายไปอีกก็มีดังนั้นก็ต้องติดตามกันต่อนะครับแล้วถามว่าแนวโน้มของการก่อตัวของพายุลูกที่6จะก่อตัวได้หรือไม่พายุลูกที่6พายุลูกที่7อาจจะมีการก่อตัวได้นะครับแนวโน้มก็คือหลัง20กรกฎาคมเป็นต้นไปแต่ในด้านของการก่อตัวนะครับ อาจจะมีการพัฒนาตัวได้เพราะว่าแนวโน้มของการก่อตัวบริเวณพื้นที่ทะเล แต่นะครับแนวโน้มที่จะเคลื่อนมาทิศทางมาทางไทยยังไม่มีแนวโน้มเลยนะครับในช่วงนี้ใครจะบอกว่าในด้านของแนวฝนแนวพายุจะเคลื่อนมาทางไทยอย่าไปเชื่อยังไม่มีแนวโน้มเลยครับอาจจะมีก่อตัวนะครับให้มากสุดคือเคลื่อนตัวเข้ามาแถบเวียดนามทางตอนบนนะครับอันนี้คือให้มากสุดแล้วโดยส่วนใหญ่จะเป็นประเทศจีนทางตอนใต้ประเทศฮ่องกงนะครับแถบนี้อาจจะวิ่งตามแนวของร่องมรสุม อาจจะวิ่งมาได้แค่ถึงบริเวณพื้นที่เวียดนามที่ด้านของการเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งแล้วนะครับถ้าหากมีการก่อตัวของพายุในด้านของการเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งแล้วก็จะมีการอ่อนกำลังลงเรื่อยๆเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำและอาจจะสลายตัวในที่สุดแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับในช่วงยังไม่มีการก่อตัวของพายุแต่อย่างใดนะครับ ฟังหูไว้หูไว้ก่อนนะครับในช่วงนี้ช่องไหนที่บอกว่าฝนจะเยอะฝนจะมากฝนจะตกดีอย่าเพิ่งไปเชื่อ อย่าเพิ่งไปให้ความหวังในด้านของพื้นที่ที่มีความแห้งแล้งนะครับสงสารเพราะแอดมินยังคงประสบกับพบเจอกับสภาวะของฝนน้อยในช่วงนี้เข้าใจดีนะครับเข้าใจในด้านของพื้นที่เกษตรกรที่ยังคงต้องการน้ำต้องการฟ้าการฝนในการทำเกษตรกรรมในช่วงนี้ดูทุกช่องดูทุกข่าวดูทุกการคอมเมนต์ถึงอย่างไรก็ตามฝนก็ยังไม่มาสักทีเป็นกำลังใจนะครับ ไม่อยากซ้ำเติมบริเวณพื้นที่ที่มีฝนตกดีก็ตกแต่ฝั่งบนฝั่งล่างก็ยังไม่มีฝนเหมือนเดิมนะครับปีนี้ฝนน้อยน้อยจริงๆครับเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาก็ยังถือว่าน้อยอยู่นะครับแต่ในบางพื้นที่เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านๆมาก็มีฝนเยอะอยู่นะครับแต่ถึงกระนั้นก็มีเป็นบางจุดบางพื้นที่เช่นเดิมนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วฝนก็ยังคงน้อยอยู่เป็นกำลังใจให้ทุกพื้นที่ขอให้รับฝนโดยเร็วนะครับ มาเช็คพิกัดมาปักหมุดฝนกันต่อนะครับ15กรกฎาคมจะเริ่มจาก 18 นาฬิกา โมเดลโชว์ฝนจริงนะครับแต่ฝนที่ตกจริงต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งอาจจะไม่มีฝนก็เป็นไปได้นะครับเพราะโมเดลในช่วงนี้รวนบ่อยนะครับเพราะฝนความชื้นยังมีน้อยอยู่ ท่าขี้เหล็ก 0.9 เชียงราย 0.8 ขุนยวม 6.2 เชียงใหม่ 13 งาว 3.3 อุตรดิตถ์ 10 พิษณุโลก 7.5 หล่มสัก 5.1 นครสวรรค์ 17.3 วิเชียรบุรี 14.4 พระนครศรีอยุธยา 5.8 สุรินทร์ 2.4 อุบลราชธานี 4.7 ปากเซ 6.5 อัตตปือ 1.6 21 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยนฝนเน้นบริเวณพื้นที่ เชียงราย 7.6 พาน 8 เชียงคำ 13.3 ท่าขี้เหล็ก 2.1 พะเยา 5.8 งาว 8.3 2 5 เทศบาลเมืองน่าน 7.2 บ้านโอย 3.5 เชียงคาน 4.8 น้ำโสม 5 เวียงจันทร์ 4.5 สร้างคอม 5 นากลาง 3.7 อุดรธานี 3.5 บ้านนาคำ 7 ชุมแพ 8 ขอนแก่น 6.7 กาฬสินธุ์ 5.4 บ้านไผ่ 8.2 ชัยภูมิ 4.5 บำเหน็จนรงค์ 8 วิเชียรบุรี 7.1 บัวใหญ่ 8 พยัคฆภูมิพิสัย 9.1 พิษณุโลก 6 หล่มสัก 7 อุตรดิตถ์ 2.5 เที่ยงคืน 16 กรกฎาคม ฝนบางพื้นที่ เวียงจันทร์ 6.1 อุดรธานี 7.3 บ้านท่า 10.1 ท่าแขก 7.4 โพชัย 8 ขอนแก่น 1.1 มุกดาหาร 8.3 3 นาฬิกาก็ยังคงมีตกแต่ปริมาณและการกระจายตัวของฝนลดลงบ้าง และจะเริ่มเพิ่มขึ้นอีกครั้งในช่วงบ่าย 16 กรกฎาคม 2568 ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด ต่อไปแอดมินจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 15-16 กรกฎาคม 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 มีฝนเป็นบางจุดบางพื้นที่ ที่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 32-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนร้อยละ 60 มีฝนเป็นบางจุดบางพื้นที่ ที่เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร และอำนาจเจริญ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 30-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 มีฝนเป็นบางจุดบางพื้นที่ ลพบุรี สระบุรี และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 34-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกและชายฝั่งฝนร้อยละ 60 มีฝนเป็นบางจุดบางพื้นที่ที่นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศา และสูงสุด 30-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนร้อยละ 60 มีฝนเป็นบางจุดบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 33-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนร้อยละ 40 มีฝนเป็นบางจุดบางพื้นที่ที่ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาและสูงสุด 34-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร ห่างจากฝั่งสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ 60 มีฝนเป็นบางจุดบางพื้นที่ที่ระนอง พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาและสูงสุด 32-33 องศาตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ตั้งแต่กระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ